สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่วัดบ้านทุ่งขุนใหญ่ ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วัดบ้านทุ่งขุนใหญ่ มีศิลปะที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งครับ นั่นก็คือธรรมาสน์ตั้งขาสิง สร้างด้วยไม้เนื้อแข็ง ประดับตกแต่งแกะสลักสวยงาม ต่างจากธรรมาสน์วัดอื่นๆ และในวัดยังอนุรักษ์โบสถ์และศาลาหลังเก่าไว้เป็นมรดกของชุมชนครับ บ้านทุ่งขุนใหญ่มีประชากรอยู่ประมาณ หกร้อยสี่สิบหก คน ห่างจากโตจังหวัดอุบลราชธานีประมาณ สิบสาม กิโลเมตร โดยใช้ถนนเส้นหลักเส้นจังหวัดอุบลราชธานีมาอำเภอเขื่องใน เป็นเส้นทางหลักในการสัญจรครับ บ้านทุ่งขุนใหญ่เป็นบ้านที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านสมัครสมานสามัคคี เบิ่งจากการแข่งขันเรือยาวสนามต่างๆ ชุมชนบ้านทุ่งขุนใหญ่บ่เคยนำฝีพายจากเรือทีมอื่นๆ มาร่วมทำการแข่งขันในทีมเลย ถึงสิแพ้หรือชนะก็ตาม เฮ็ดให้ชุมชนบ้านทุ่งขุนใหญ่ได้รับรางวัลการแข่งขันเรือยาวประเภทมารยาทยอดเยี่ยมหลายปี นี่เป็นการบ่งบอกถึงความสมัครสมานสามัคคีของชุมชนบ้านทุ่งขุนใหญ่ ผมนำภาพบรรยากาศและความสวยงามเป็นภาพมุมสูงของชุมชนบ้านทุ่งขุนใหญ่มาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เกิดบ้านทุ่งขุนใหญ่แต่ไปทำงานต่างถิ่นไปทำงานต่างจังหวัด บ่มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้าน ได้เห็นภาพนี้แล้วสิได้ระลึกนึกถึงชุมชนบ้านเกิดเมืองนอนตนเอง ที่นี่บ้านทุ่งขุนใหญ่ ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ